สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมนะครับสัปดาห์ที่ 2 เทศกาลมหาพรต ในวันนี้บทอ่านกับนักบุญลูกาบทที่ 15 นะครับ มีเขียนไว้แล้วก็บอกไว้ดังนี้นะท่านลูกาก็บอกว่าเวลานั้นบรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปเข้ามาใกล้ เพื่อฟังพระเยซูเจ้าพวกฟาริสีและธรรมจารย์ต่างบ่นว่าคนนี้ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขา พระองค์จึงตรัสอุปมาเรื่องนี้ให้เขาฟัง ชายผู้หนึ่งมีลูกสองคน ลูกคนเล็กพูดกับบิดาว่าพ่อครับโปรดให้ทรัพย์สมบัติส่วนที่เป็นมรดกแก่ลูกเถิดบิดาก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกทั้งสองคนต่อมาไม่นานลูกคนเล็กรวบรวมทุกสิ่งที่มีและเดินทางไปยังแดนห่างไกลที่นั่นเขาประพฤติเสเพลผลาญเงินทองจนหมดสิ้น เมื่อเขาหมดตัวก็เกิดกันดารอาหารอย่างหนักทั่วดินแดนนั้นเขาเริ่มขัดสนจึงไปรับจ้างอยู่กับชาวเมืองคนหนึ่ง คนนั้นใช้เขาไปเลี้ยงหมูในทุ่งนาเขาอยากกินฝักถั่วที่หมูกินเพื่อระงับความหิวแต่ไม่มีใครให้เขา เขาจึงรู้สึกสำนึกและคิดว่าคนรับใช้ของพ่อฉันมีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ส่วนฉันอยู่ที่นี่หิวจะตายอยู่แล้ว ฉันจะกลับไปหาพ่อพูดกับพ่อว่าพ่อครับลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกโปรดนับว่าลูกเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของพ่อเถิดเขาก็กลับไปหาพ่อขณะที่เขายังอยู่ห่างไกลพ่อมองเห็นเขารู้สึกสงสารก็วิ่งไปสวมกอดและจูบเขา ลูกจึงพูดกับพ่อว่าพ่อครับลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกแต่พ่อพูดกับผู้รับใช้ว่าเร็ว เอาเสื้อสวยที่สุดมาสวมให้ลูกเรา นำแหวนมาสวมนิ้วนำรองเท้ามาใส่ให้จงนำลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วไปฆ่าแล้วกินเลี้ยงฉลองกันเถิดเพราะลูกของเราผู้นี้ตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีกหายไปแล้วได้พบกันอีกแล้วการฉลองก็เริ่มขึ้น ส่วนลูกคนโตอยู่ในทุ่งนาเมื่อกลับมาได้ยิน ใกล้บ้านได้ยินเสียงดนตรีและการร้องรำจึงเรียก ผู้รับใช้คนหนึ่งมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นผู้รับใช้บอกเขาว่าน้องชายของท่านกลับมาแล้วพ่อสั่งให้ฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วเพราะเขาได้ลูกกลับคืนมาอย่างปลอดภัย ลูกคนโตรู้สึกโกรธไม่ยอมเข้าไปในบ้านพ่อจึงออกมาขอร้องให้เข้าไปพ่อพูดว่าลูกเอ๋ยลูกอยู่กับพ่อเสมอมา สิ่งที่พ่อมีก็เป็นของลูกแต่จำเป็นต้องเลี้ยงฉลองและ ชื่นชมยินดีเพราะน้องชายคนนี้ของลูกตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีกหายไปแล้วได้พบกันอีก พี่น้องคุ้นเคยนะคุ้นเคยเรื่องนี้นะเรื่อง ที่อ่านให้ฟังเนี่ยนะครับก็ ภาษาโบราณก็เรียกลูกล้างผลาญนะที่ไปแล้วก็กลับมานะ มีบทสอนนะบทสอนที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับพระวรสารพระวาจาพระเยซูเจ้าที่พระองค์ ทรงเล่าเรื่องอุปมาอีกแล้วเป็นอุปมาอีกเรื่องหนึ่งที่พระเยซูเจ้าเล่า สอนให้กับ บรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปนะพวกคนเก็บภาษีและคนบาปนั้นมาแล้วก็ฟัง มาติดตามพระเยซูต้องการจะจับผิดต้องการจะดูว่าพระองค์เนี่ยทำอะไรผิดพลาดจะต้องแจ้ง ต้องจัดการกับพระเยซูให้พ้นจากสังคมของเขาและสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนวันนี้เป็นข้อคิดเป็นสิ่งที่สะกิดจิตเตือนใจเรา เหมือนกับบิดาผู้ใจดีนะอีกมุมหนึ่งเขาเรียกเรื่องนี้ว่าบิดาผู้ใจดีก็ได้ก็คือมีความรักมีความห่วงใยต่อลูกแม้ลูกคนนั้นจะทำผิดแม้ลูกคนนั้นจะ ไม่ดีสำเร็จเทเมาอะไรต่างๆแต่ผลที่สุดเมื่อลูกสำนึกและกลับใจ อย่างแท้จริง บิดาก็ ยกโทษแล้วก็รับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเปรียบเหมือนพระเป็นเจ้าพระบิดาในสวรรค์นั่นเองนะ อันนี้ก็สื่อทำให้ คิด ถึงคำสอนต่างๆสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนเนี่ยมันก็เป็นจริงและพระองค์ก็สอนว่าเนี่ยพระเป็นเจ้าเป็นอย่างนี้นะพระเป็นเจ้ากับมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างนี้ มีความรักต่อมนุษย์อย่างนี้ ก็ ดูแลมนุษย์อย่างนี้ส่วนลูกคนโตนั้น ก็ เมื่อ มาแล้วเห็นอย่างนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่ ตนเองอยู่กับบิดาตั้งนานแม้บัวลูกแกะสักตัวก็ไม่เคยเลี้ยงคืออิจฉาน้องที่กลับมาแทนที่จะดีใจก็ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็แสดงถึงธรรมชาติของมนุษย์ว่ายังมีอย่างนี้แทนที่จะดีใจ อุปมาเรื่องนี้ทำให้พ่อคิดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องลูกแกะที่หายไปที่มีแกะอยู่100 ตัวแล้วหายไปตัวหนึ่ง เจ้าของแกะคือนายชุมพบาลก็ออกไปตามหาแกะเมื่อเจอแล้วก็ดีใจ เอาแบกใส่บ่าเดินกลับมา ปล่อย99ตัวที่ปลอดภัยแล้วก็อยู่ทำให้คิดถึงคล้ายๆกันเรื่องนี้คล้ายๆกันแต่ว่า คนละแง่คนละมุมนิดหน่อยแล้วก็ต่างกันนิดหน่อยก็คือตรงที่ แสดงถึงความรักของบิดาผู้ใจดี บิดาผู้ใจดีคือพระเยซูคือพระบิดาเจ้าในสวรรค์ ที่พระองค์ทรงรักมนุษย์และ ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นได้รับความสุขรับความ เจริญก้าวหน้าและก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์จริงๆไม่ถือสาหาความผิดขอเพียงอย่างเดียวว่า สำนึกผิดด้วยใจจริงแล้วก็พร้อมที่จะกลับใจพร้อมที่จะ เจริญชีวิตใหม่ในความรักต่อพระเป็นเจ้าต่อบิดาของตนเองนี่คือสิ่งที่สำคัญ นะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องในมหาพรตเราเหลือเวลาอีก สองอาทิตย์มันก็จะถึง เวลาฉลอง 2-3 อาทิตย์ใช่ไหมถึงฉลอง ปัสกาหรือว่าเข้าสู่อาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ก็มีพิธีต่างๆมากมายขอให้เราได้อย่าลืมทุกๆวันในเทศกาลมหาพรตคิดถึงความรักของพระบิดาเจ้าที่ทรงมีต่อเราที่พระเป็นเจ้ามีต่อเราและก็ดูแลเราเสมอห่วงใยเราเสมอขอเพียงอย่างเดียวว่าเรารู้จักสำนึกนะครับสำนึกก็สำคัญนะคำว่าสำนึกเนี่ยมันลึกกว่าแค่รู้สึกนะสำนึกแล้วก็กลับใจอย่างแท้จริงครับขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเถิด